ได้
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการอะไรไม่รู้นะครับเพิ่งจะมาเล่น pokemon MMO ใช่ไหมใช่ป่ะพี่
จะหยุดได้นะ
ผมกำลังช่วงนี้กำลังติดเกมครับ
ติดเหรอ
อืม
เออ
คนพังนี่มันจะเป็นยังไงวะเนี่ย
เอ้ยเงียบๆไปก่อนดีคนอัดคลิป
อัดคลิปอยู่เงียบๆแบบ
บ่นเถอะแกอะ
หมอนบ้านแกเนี่ย เราไม่ได้นั่ง
โอเคนะไม่เลือกตัว ชื่อ นิก
เฮ้ยอลิสบอกจะบอกให้
เอาไอ้เหี้ยมึงจะติดกล้องได้อีก
เออถ้าใครเจอก็ทักได้นะริเวอร์เนม
ลุกกูลุกเลยไอ้สัตว์หลบไปเลย
ไปแล้วกัน
ทำผู้หญิง
อ่า
ใส่ที
โอ้ย
อ้าว
โอเค
แก แกฉีกด้วยเหรอ ฉีก ทำได้นะ
โอเคครับ
ค่ะ ไม่ใครไม่มีกี่ตัวคนที่ชอบไม่ ที่หนูก็ใครเขาหนูที่ใครใครก็ดูเก็บไปคงเป็นบ้า
นิกก็ตัว้นี้คืออะไร
โอ
ไม่อ่านที่เที่ยวคนสุดท้ายที่เราเป็นประวัติว่ะไม่ว่าแต่
นี่ไงชื่อเนี้ยแป๊บนึงนะฮะ
ไปผมได้ดูมาพี่ตาลงไปเลย
จำไม่ได้ว่ะ แล้วก่อนฮะ
ก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวปิดแล้วเขาเล่นเอง
ยังยังยัง
มาก่อน
ต่อผู้หญิงผู้ชาย
แค่จะลงไปจริงนะ
ทำไมน้องเขาไม่เอารูปเขาลงอ่ะ
นานจังเลยจังยังยังกินอะไร
อ๋อตัวผมชื่ออะไรนะ
เฮ้ยอันนี้เปิดประตูให้หน่อย
เดี๋ยวก่อน
เขาเรียกว่า
เสด็จค่ะ
ไหนตัวนี้ชื่ออะไร
น้องนี้ทำไมน้องนี้
ผมอยู่กับแม่ตอนเนี้ย
ไหนนิกนิกมายัง
NickGamer เห็นปะจุดไปแล้วอะ
ฮะ
ที่ผมจุดไปเห็นเปล่า
เออ
แกรอใครอยู่อ่ะ
มาเพื่อมาค่ะ
รอเด็ก
เออค่ะเพื่อนโอ๊ยโอ้โห
เข้าเฟซแกดิ
เดี๋ยววันเกิดอ่ะจะกลายเป็นวัน
ก็แหลกนิดนึงนะครับโอ้
แล้ว
เดี๋ยวไอ้นาวิ่งสกปรก
ไอ้นิกแล้วเด้
เห็นมันช้าเหรอ
อ้า
โอ๊ยเล่นเสียงหน่อยได้ไหมอ่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วคุยเป็นยังไงตอนพ่อครับผมเป็นพ่อ พ่อครับผมเป็น
พี่เอาโปเกมอนตรงไหนเนี่ยลืมไปแล้วโอเค แหลกแหลกแหลก
นิกอยู่ไหนเนี่ย
อ๋ออยู่ตรงบ้านด็อกเตอร์อาจจะแหลกๆนิดนึงนะฮะ
แกไม่ช่วยกันแต่
เนื่องจากเซิร์ฟนี้มันคนเล่นเยอะนิดนึง
นิกรอพี่ก่อนดิ อยู่ไหนวะ
เนี่ยอยู่ตรง พี่อยู่เซิร์ฟอะไรเนี่ยมันมีเซิร์ฟเดียว
แต่ จะไป นิกอานาวินอะ
ก็แกไม่เล่น
เดี๋ยวดูวิธีเพิ่มเพื่อนก่อนเดี๋ยวดูวิธีเพิ่มเพื่อนก่อน
โอเคนะตอนนี้ก็เราจะมาเลือกโปเกมอนกันนะครับผม
ที่เขียนเฉยๆนี่จะได้เพิ่มเพื่อน
แล้วพี่อยู่ไหน โอเค อ๋อ NickGamer นะโอเคถ้าใครเจอแอดได้นะครับผม ผมก็เพิ่งเล่นนะครับ แต่ว่าเคยเคลียร์แบบเล่นคนเดียวมาแล้วนะอ่ะ โอเค
เพื่อนดีนิกรับเพื่อนรับเพื่อนรับเพื่อน
เออไหนอะรับยังไง พี่ชื่ออะไรเนี่ย
อานาวินสะอาดอะ
อนาวินศาสตร์ ไหนวะ
อาวินอานาวิน
เนี่ยนะ อันน่ะอันเนี้ยนะ
ที่เดินเดินอยู่เล่นๆน่ะเนี่ย
กะกะ
ที่เดินวนไปวนมาเนี่ย
กะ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 กระโดดตัวไหนพี่
หมวกฟ้าที่เดินวนไปวนมา
เฮ้ยเห็นแล้วพี่กระโดดตัวไหน
พี่เดินพี่เดินวนไปเรื่อยๆ
เอาแค่ไปไป
รับเพื่อนยัง
ไม่เห็นมีให้ขึ้นเลยรับไงอ่ะ
โอ๊ยปวดแค่
โอเคนะตอนนี้ในเวลาจริงก็เป็นเวลา
คนอื่นเอาไป
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปเลยชิวๆปิดประตูให้ได้ด้วย ไปที่ดูความมีตายุ่ง ไปไกลๆยุ่งยุ่ง กระจก
รับแล้วพี่
ฮะ
รับแล้วรับแล้ว โอเคนี้ก็จะมา
อยู่ไหน
นี้ก็จะมาท้าเราเป็นท้าแข่งนะฮะโอเค
ไม่คงยังยังไม่
ยิงอยู่ไหนอะ
เออกำลังสู้กับไอ้ นี่อยู่ไอ้ผมผมเหลืองอะ โอเคฮะ โอเค เอ้ยจะกี้ทำเพื่ออะไร โอ้ร้องเหรอ กำนะฮะกดผิดท่าฮะ แอคแกเฟลเลยเป็นไง
จะเวลเจ็ด ไม่ใช่จะเวลแปดแล้ว หรือไม่ก็เวลแปดแล้วจะแล้วจะแล้ว
ครับ
พี่จะจบไหมเนี่ย
โอเคนะควรไม่เลยล่ะ โอเค
ไอ้เชี่ยแท็กเกอร์ใส่กูใช่ไหม
แกจะไม่เงียบ
เออก็ฆ่ามันไปเลยครับโอ้ กำผิดอีกแล้ว
ได้แล้วจากที่นอน
เงี้ยว โอเค เอ่อจะแพ้ชนะขึ้นอยู่กับดวงนะฮะนี้
ไม่มากไง
หรือเปล่าวะ
จากที่นอน
อันนี้ไม่เหมือนธรรมดานะก็คือกด spacebar ไม่ได้เพิ่มความเร็วไม่ได้เลยครับ โอ้มันตีเราลดครึ่งหลอดแล้วโอ้อืม โอเคนะโปเกมอน เฉียดตาย เหลือหนึ่งครับตายดิโอ้
เล่นกันแรง
เตะมันสักรอบดิ
ชนะอุ้ย
ๆไม่อยากเล่นโดนน้อง
อัพแล้วเรียบร้อย โอเคโลกเลยฮะโอเค
เฮ้ยน้องอยู่
จะเล่นให้จบ
น้องอยู่
นะฮะ
ไม่จบหรอกนะ
อาจจะไม่ใช่ part เดียว แต่ว่าอัดอาจเป็นนานๆก็ได้นะ จะอัดให้เกิน 15 นาทีก็ได้ของผมอะ โอเคก็เดี๋ยว เอ้ยเอ้ย
คือวิ่งนะนิกกด X วิ่ง
พี่กดตัวอะไร กระโดดอ่ะ
มันเดินพี่เดินพี่เคยมันเดินชนไปเรื่อยๆแล้วมันกระโดดเอง
พี่อยู่ไหนอ่ะ
พี่พี่ก่อนจะจะจะ นี่มันนี่หน่อย
นี่ไง
มัน
นี่มัน
เฮ้ยมันนี่
พี่เห็นสัตว์เลี้ยงของผมเปล่า
นี่กับ
ไม่เหม็นมันนี่มันนี่เหม็น
นี่เขียนสัตว์เลี้ยงพี่ปะ
ไม่เห็นมีเลย
แต่นะ
แล้วพี่เห็นของผมเปล่า
ร้อนเราไม่กัดเขา อย่าเอาเขามาใกล้ฉันนะ
โอเคครับ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้
พี่เป็นไรบอกพี่บอกพี่เป็นไรบอกพี่
ลูก
ทำไมพี่ อะไรเรียกไหม
ไม่เอาไม่ออกไป
เข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง สีขาวรถไทยอ่ะ ขาวอ่ะ
น้องเพชรไม่ไปอ่ะน้องเพชรจะจับหมา
ขอเล่นหน่อย ปิดได้แล้ว
อ้า เออมันนี่จะกัดเลย
เฮ้ยมันนี่มันชอบ
โอเค
ออกมา
เล่นกับหมาซะงั้น
น้องเพชรอยากเล่นกับหมา
ดูหน่อย
โอเคครับโอ้พี่
ดู
อ๋อ
เฮ้ยจะปิดเกม
พี่
จะไม่ได้
ยืนยันเลยนะ
ออกออก
ยืนยันเลยนะ
ออกยืนยันแม่ให้หมดเลย
แกล้งมันสิ
เข้าเฟซเขาให้ด้วยดิ
แอร์ เพื่อนด้วย
เข้าเฟซเขาใช้ Google Apollo
น้องเพชรอยากเล่นกับมันนี่
เข้าเฟซเขาใช้ Google Apollo
มามาโอ้ชิคริต้า
เอาเลย Apollo แป๊บเดียว
ไม่เอาไม่อยากแอดเพื่อน
ไม่ใช่เขาจะดู
เดี๋ยวโดนนี่นะ
เอา Apollo ให้หน่อย
มาดูเว้ย อ่อนเลยมา
เฮ้ยเดี๋ยว เอาเล่นมาแต่แม่ดังใช่ไหม
และ
เฟซเขา
เฮ้ยเวล